สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ วันนี้ ผมจะมาสุ่มกาชาอีกแล้วครับผม <laughs> แต่ว่าจะเป็นอีกตู้หนึ่งนะ รอบก่อนผมสุ่มตู้นี้ไปใช่ไหม The Ultimate Fusion เพื่อที่จะลุ้น อ่าโกจิต้าซี ไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ ดันไปได้โกฮัง แอล เอฟ Super Saiyan สอง มาแทน ก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้มาอีกตู้นึงครับ ครบรอบ สาม ปีมันมา สอง ตู้นะ ก็วันนี้เป็นตู้ อ่า Light of Justice นะครับผม ไอ้ตู้ Light of Justice เนี่ย ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมาก ตู้นี้น่าสนใจมากครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจตัวใหม่ ตัว Sparking ตัวใหม่เบจิโตะก็น่าสนใจครับ เนี่ยเคฟล่า นะครับ ตัวนี้ โอ้โห แม่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ โกจิต้า ตัวนี้ด้วยครับ เบจิโตโบ โอ้ คือตู้นี้นี่ผมบอกเลยว่า คือแบบน่าเปิดมากครับ น่าเปิดมาก แล้วก็ตัวใหม่ระดับ Extreme เนาะ ประมาณนี้ โอเค ผมก็จะเปิด อ่า วนหนึ่งรอบนะครับ รอบเดียวพอ ก็น่าจะใช้ประมาณ สี่พันห้าร้อย นั่นแหละ นะ เพราะอะไร ผมถึงเปิดแค่นี้ เพราะว่าผมจะได้เก็บเพชรไว้ถลุง ถลุงตู้นี้ต่อ <laughs> คืออยาก คือใจผมอะอยากเปิดตู้นี้อีกรอบไง เออ อยากได้โกจิต้านะครับ มันเป็นตัวละครที่ผมชอบมาก แต่ว่า ไหนๆมันมาสองตู้แล้ว ผมขอเปิดตู้นี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ มาเปิดตู้นี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวถ่วงเรทกันครับ โอกาสออกก็ตัวหน้าตู้ซามัสฟิวชั่นก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวอื่นก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม แอล เอฟ ตัวอื่นก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ไอ rate พวกนี้ผมไม่ค่อยจะใส่ใจเท่าไหร่อะ ไอพวก rate น้อยๆแม่งออกจังเลย rate เยอะๆไม่เห็นจะออกเลย <laughs> โอเค ซามัส ออกหน่อยนะลูก มาเปิดเลยครับ <laughs> เอ้ย อยากได้ซามัส มา ขอท้องฟ้าแจ่มๆก่อนอันดับแรก ยังไง ยังไง เออ เมฆสีทองมาดิ ไป ยังไงเราก็เปิดวนหนึ่งรอบนะครับ ขอร้องอ่ะ ห้าร้อยแรกออกจะดีมาก โอ้โห ไม่แปลงร่างด้วยอ่ะ ฟิเซอร์ โบลี่มาปะโบลี่ เฮ้ย มันแพ้ว่ะ โอ้เบจิต้ามาช่วยครับ เบจิต้ามาช่วย โอเค มาดูว่าจะได้ตัวอะไร อืม อันนี้พวก อันนี้พวกตัวกระจอกไปก่อน มา ขอ Legend Limited โอ้โห เคฟล่า ว้าย เคฟล่าตัวใหม่ครับ โอเค น่าจะเก่งอยู่แหละ อืม หมดแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีแล้ว อืม Sparking น่าจะมาตัวเดียว โอเคนะครับ ได้ตัวใหม่เคปล่ามา เอ่อ ต่อต่อต่อ เอา F ออกหน่อยเถอะ มา กดออกก่อนครับ แล้วก็อ่า แล้วก็กดเข้าใหม่นะครับ ตามสเต็ปผม <laughs> มา มาหน่อยเถอะวะ ขอท้องฟ้าแจ่มๆก่อน อันดับแรกเนี่ย ยังไง อู้เงียบฉี่ อ๋อ เงียบๆอย่างนี้ผมแบบเซ็ง บอกเลยว่าเซ็ง เฮ้ย แปลงร่างว่ะ มา ตัวอะไรครับ เสมอ จะมี Sparking หรือเปล่าดีกว่าประเด็นอะ เออ ฟิเซอร์ กีตาร์ โอ้ยจานิบ้าครับ รู้สึก โบ ไม่มี Sparking เหรอ เฮ้ย Sparking Sparking ไม่มีเลย ไม่ โอ้โห เกลือจัดเลยครับ เกลือจัดเลยครับ ตู้นี้ เฮ้ย โอ้ย มีแต่ active โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้าบอคอแตกที่สุดเลย อะไรเนี่ยฮะ ทำไมทำแบบนี้เนี่ย ทำไมทำแบบนี้ ออก มา กดใหม่ สามัดมาเหอะ สามัดลูกพ่อนะ สามัดลูกพ่อ มา สามัด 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 เฮ้ย แม่สีทองครับ แปลงร่าง โอเค แม่สีทองมาแล้ว มาดูว่า เอาแพ้ เฮ้ย อย่างนี้ โบ โบลี่ออกปะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ โบลี่ออกปะ เห็นนะ ไม่ใช่แพ้ปะโถ โบลี่จะออก ตาย เฮ้ย เมฆสีทอง เมฆสีทองมาแต่ตายคืออะไรเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้คืออะไรอ่ะ
みんなのた
ทุกคนความหมายคืออะไรเหรออย่างนี้ เฮ้ย ได้ ได้แบ็คตัวใหม่ เฮ้ย เมฆสีทองคือได้แบ็คตัวใหม่เหรอ อันนี้มันการันตี extreme นะครับ
まだまだ
เดี๋ยว Sparking ผมล่ะ
愛の
โอ้ไม่มาแล้วแหละ Sparking อะ
私のかっこよさ。
เมฆสีทองมึงมาทำไม เมฆสีทองมันหมายความว่าเราจะได้ เราจะได้ตัวใหม่เหรอ เออ อันนี้เล่นมาตั้งนานผมก็ไม่รู้ความหมายของเมฆสีทองนะเวลามันบินมา แต่ว่า ตอนเมฆสีทองบินมารอบก่อนก็ได้เคปล่าซูเปอร์ไซย่าสองไปใช่ไหม แสดงว่าน่าจะเป็นตัวใหม่แหละ ถ้า ถ้ามันบินมา โอ้โห แต่ว่า step สี่แล้วครับ คลิปนี้ไปไวๆเลย <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ว่าคุณรุนช่อง แอล เอฟ ไม่ออกครับ โอ้ตู้สามปี ทำผมเงียบ โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบ ตายชัก ทีนี้ ให้ตายเถอะ คือตัวละครที่อยู่ในตู้เนี่ยมันน่าสนใจมากนะ แต่จังหวะเปิดผมนี่มันแย่มากเลย อย่าไปหวังนะครับอย่างนี้ จิ้มจิ้มไปเถอะ <laughs> จิ้มจิ้มไปเลย ไม่น่ามาแล้ว เสียดายเพชรนะ พอเปิดแล้วมันไม่ได้อะไรเนี่ยมันเกลือนะ โอ้โห แม่ง ผมท้อว่ะ อุ้ยนี่เป็นการเปิดที่แย่มาก โอ้โห Sparking แม้แต่ Sparking สักตัวครับ ยังไม่ออกอ่ะ นี่ผมทำยังไง ฮะ แม้แต่ Sparking ยังไม่ออก มันจะบ้าเกินไปแล้ว มันจะบ้าเกินไปแล้ว มันจะบ้าเกินไปแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไร step สุดท้ายครับ step ที่ห้า ขอร้อง นายต้องออก เข้าใจไหม ซามัสฟิวชั่น นายต้องออกแล้ว นายต้องออกให้เรา พันสุดท้าย หรือเปล่า <laughs> ยังไง ยังไง ท้องฟ้า ลุ้น โอ้ย อภิมหาเกลือ ไม่ โอ้โห มันบ้ามากครับคลิปนี้มันบ้ามาก โอ้มันแย่มาก ผมไม่เคยเปิดกาชาแล้วแย่เท่านี้เลยว่ะ โอ้แม่งโคตรแย่เลยอะ เกลือแบบเกลือมากนะครับ เออ
私一人でもやってみせる。
อืม อืม Sparking ไม่มา
殺しちゃう。
ไม่นั่นแหละมาทำไม <laughs> โอ้ย คลิปนี้เกลือนะครับ โอเค อีกสัก สักพันแล้วกันมา พันสุดท้ายแล้วครับ ห้าพันห้าร้อยครับคลิปนี้ โอ้ผมอิจฉาคนที่เขาเปิดกันออกง่ายๆมากเลยอะ มากดต่อไปเลย กดต่อไปเลย กดต่อไปเลย อืม ห้าพันห้าร้อยครับ วน step สองแล้ว ไม่สีทองมาอีกแล้ว ความหมายของมันคืออะไรวะไม่สีทองเนี่ยฮะ ท้องฟ้าอย่างเงียบ ท้องฟ้าอย่างเงียบเลยอะ
オラの全力カメハメ。
เฮ้ย วับ แล้วขึ้นเตา
そ、そんな。
คืออะไรวะเนี่ยอย่างงี้ คืออะไรอ่ะ
俺もち
อืม
この
รู้ว่าจะเป็น sparking อะไรดีกว่า หรือไม่มี
清
การันตี extreme เหรอ
許さない。
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว sparking
全撃でいくからね。
ปะโถ โอ้ย ตู้นี้แย่มากครับ
連続。
สำหรับผมตู้นี้ตัวละครที่มันให้ลุ้นอ่ะ ดีมาก แต่แต่เปิดแล้วแย่มาก โอ้โห คืออะไรเนี่ยโกเทน โอ้โห เกลือมากๆครับ ตู้นี้ ผมเสียดายเพชรมากเลย โอ้โห โคตรแย่เลย โคตรแย่เลย พอละ พอละ ตู้นี้ กูจะไม่เปิดอีกแล้ว มึงดักใช่ไหมเนี่ย <laughs> มึงเอาเพชรกูไป โอ้โห นี่มันสุ่มเกลือชัดๆครับ ไม่ใช่สุ่มตัวละครแล้ว ได้เคปล่ามาตัวเดียวเนี่ย มา การันตี sparking ครับ ก็น่าจะแย่เหมือนเดิมแหละ ตามเคย
おめえはオラに
เฮ้ย ถอยไปไป
これがスーパーサイヤ人。
หลอกอะแหละ เชื่อผม ยังไงก็หลอก เฮ้ย บาดักมา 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 เฮ้ย การันตีหน้าตู้ ตัวอะไรวะ หรือเจลลี่พิเต็ด หรือเจลลี่พิเต็ดว้ายได้เว้ย ว้าว โอ้ย โอ้ย มันมาตอนนี้ โอ้ย ผมดีใจว่ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด โอเค โอเค โอ้ย ถือว่าปิดได้สวยครับ มาแบบนี้ โอ้ย สุดยอดครับ ได้มาแล้วผม ฟิวชั่นสามารถ โอ้โหบะ คือถ้าบาดักมา แปลว่าการันตีตัวหน้าตู้นะครับ แล้วเราก็มาลุ้นต่อว่าจะเป็นตัวอะไร โอ้โห เป็น แอล เอฟ ฟิวชั่นสามารถ โอ้โห สุดยอดครับผม โอเค โอ้โห ดันมาตั๋วการันตีเลยนะ โอ้ ผมเปิด ผมเปิดใน step อะ ในรอบอะ เกลือมาก โอ้โห มาได้ สุดยอดครับ โอเคครับ โอเค โอเค โอเคครับ สบายใจแล้ว ห้าพันห้าร้อยที่เสียไปคุ้ม ผมบอกเลย คุ้มแล้ว เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ตู้ Light of อะไรนะ Light of อะไรนะ ชื่อตู้มัน Justice เออ ไม่ต้องเปิดดูละ Light of Justice นะครับ เออ Light of Justice ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม เพราะว่าได้ตัว เอ่อ แอล เอฟ หน้าตู้มาแล้ว หยุดเปิดแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเห็นไหม เปิดใน step คือแม่งเกลือมาก แต่พอมาเปิด อ่า การ์ดการันตีเนี่ย ผมได้ ซามัสฟิวชั่นมาเลยนะครับผม โอ้โห ขอบคุณบาดักที่ออก โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ดีใจว่ะ <laughs> ไปแล้วครับ